ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับของเล่นชิ้นใหม่แล้วครับผม ได้อะไรมาเล่นครับผม vivo ครับ vivo V23e 5G ครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาครับผม ได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ เอามาลองใส่ซิมและลองเล่น 5G เล่นนู่นนี่นั่น ถือว่าเทพเลยครับ นี่ครับ มาดูตัวเครื่องก่อนครับผม ตัวเครื่องค่อนข้างบางมากนะครับตัวเนี้ยนะครับ ถือว่าบางเลยครับผม แล้วก็ริ้วรอยก็ไม่มี อาจจะมีริ้วรอยจากขี้มือบ้างนะครับผม แต่ว่ารอยตกรอยหล่นไม่มีนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ขอบก็รู้สึกเหมือนจะเป็นขอบเครื่องเหมือนจะเป็นเหลี่ยมนิดๆนะครับ ก็จับถนัดมือดีเหมือนกันนี่ปุ่มด้านนี้ก็เป็น power ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนครับผมตรงนี้นี่ครับข้างหลังก็แบบเป็นกระจก สะท้อนสวยเลยสวยๆเลย ใหม่มาก เจ้าของน่าจะใช้ไม่เท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวมาลองปลดล็อกกันดีกว่า ตัวนี้ปลดล็อกหน้าจอสแกนใบหน้าถือว่าเร็วมากเลยครับเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน นี่ครับ เนี่ยผมมาลองล็อกอิน Gmail ผมแล้วนะครับ จอเป็น Super AMOLED นะครับ ไม่ใช่ Super สิ ต้องเป็น AMOLED ธรรมดา ถ้าเป็น Super น่าจะเป็นตัวรุ่นพี่ของเขา แต่ถามว่า ถึงจะไม่ใช่ Super AMOLED ก็ถือว่าสวยมากครับผมจอความละเอียด Full HD ตัวนี้แรม 8 แล้วก็รอม 128 นะครับ เป็น Android 12 แล้วนะครับ CPU ก็เป็น Dimensity 810 ครับ ตัวนี้นี่นะครับ ตัวนี้บอกก่อนว่าตัวนี้ไม่ได้ติดสัญญาอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องธรรมดา ไม่ได้ติดสัญญา ไม่ได้ติดเครือข่ายอะไรนู่นนี่นั่น ก็ใช้ได้เลยยาวๆ แล้วประกันตัวนี้ยังมีอยู่นะครับ ประกันยังอยู่ถึงมกราปีหน้าเลยครับ ผมไปเช็คในเว็บไซต์มาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็มาเล่น แต่ว่าทีเนี้ยผมมาใช้อ่ะ ผมจะพูดเรื่องข้อดีข้อเสียให้ฟังก่อนดีกว่า เอาข้อดีก่อน ข้อดีคือ 1 คือบางมาก แล้วก็หยิบจับก็กระชับมือดี ไม่หนัก เครื่องไม่หนักครับผม กล้องก็มีให้ 3 ตัวนะครับ ก็คือข้อดี แล้วก็ 2 คือ แบตก็ค่อนข้างอึดนะครับ ถ้าว่าเราไม่ได้เล่นอะไรหนักๆ ไม่ได้เล่นเกมหนักๆ ไม่ได้เล่นอะไรมากๆ ก็อยู่ได้วันเกือบ 2 วันเลยครับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็นี่คือข้อดี แล้วก็ 2 ก็คือ กล้องหน้าดีมาก กล้องหน้าตัวนี้มีสแกน ใบหน้าด้วย ก็คือเขามี auto focus ส่วนมากกล้องหน้า ก็จะมีหารุ่นที่แบบว่ามีสแกนใบหน้าแล้วเป็น auto focus เนี่ยยากมากนะครับกล้องหน้ามีอยู่ไม่กี่รุ่นหรอกครับ ถ้าเป็นอย่างของ vivo ก็เป็นตัว แพงๆหน่อย ก็เขาก็จะใส่มา แต่ตัวนี้มีครับ ตัวนี้ใส่ตัว auto focus มา แล้วก็มันจะตรวจจับพวก อะไรอะเลนส์ตรวจจับดวงตาด้วยเวลาเราเซลฟี่อะไรเงี้ย ดีมาก ผมลองเล่นแล้ว แฟนผมเอามาเล่นก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าเขาสาย iPhone ครับเขาก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ว่าเอาไปเล่นถ่ายกล้องหน้าโอเคเลย กล้องหลังโอเค แต่ว่าทีนี้ มาดูข้อเสียบ้าง ข้อดีก็คือบอกไปแล้ว แบตถือว่าค่อนข้างอึด แล้วก็เครื่องบางจับถนัดมือ สเปคโอเค ไม่แรงเทพแต่ก็ไม่ได้กาก แล้วก็ กล้องหน้าโอเค กล้องหลังโอเค เป็นจะบอกว่าค่อนข้างสมดุลนะ สมดุลในรุ่นนี้ค่อนข้างสมดุล ถ้าไม่ได้ต้องแบบว่า ใช้เครื่องที่ว่าแบบ performance จ๋าสูงๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์เล่นเกมก็โอเค กล้องก็โอเค แล้วก็ลื่นด้วย แล้วหลังจาก ที่เขาอัพเป็น Android 12 แล้วก็ใช้ได้เลย ลื่นมาก เล่นมายังไม่เจอว่าหน่วงนะ มีสามารถเพิ่มแรมได้อีก จำไม่ผิด4 เพิ่มได้อีก 4 หรือ 5 จิกนะ จากของเดิมมี 8 แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้แบบใช้เล่นหนักๆ ผมว่าไม่ต้องไปเพิ่มแรมหรอก เพราะว่ามันจะมากินพื้นที่รอมไปมันก็อาจจะไม่ค่อยโอเค ผมเองก็ไม่ได้เพิ่มอะไร ก็ใช้ปกติ ลองเล่นมาแล้วยังไม่เจอว่ามันหน่วงเท่าไหร่นะมาดูข้อเสียกันดีกว่าครับ ข้อเสียที่ผมเจอ 1 ก็คือ ลำโพงมีตัวเดียวนี่ครับลำโพงเขามีแค่ตัวล่างนะครับนี่มีตัวล่างตัวเดียวนะครับ นี่ ตัวบนไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเวลาจะเสพคอนเทนต์อะไรก็อาจจะ อึดอัดสักนิดนึงว่าเสียงเขาอาจจะแบบออกข้างเดียวอ่ะ อาจจะต้องต่อหูฟังเอา ครับ อาจจะต่อหูฟังบลูทูธเอา หรือว่าก็ต้องหาตัวแปลงมาเสียบเพื่อแปลง Type C มา แต่บอกก่อนว่าตัวเนี้ยผมได้มา ราคาไม่ได้แรงมาก ราคาถือว่ารับได้ แต่ มันเป็นเครื่องที่ว่า มันได้มาจากเครื่องครับ ตัวนี้มันไม่ได้ครบกล่องมา ตัวนี้มันเป็นเครื่องหลุดจำนำของร้านพรรคพวกกันนะครับ ได้มาผมก็เลย เอามาเล่นเล่นกล้องเล่นอะไรตามสไตล์ผม เพราะว่าผมชอบเอามาเล่นกล้องเอามาทำเอามาถ่ายคอนเทนต์อะไรเงี้ยครับ ผมก็เลย ได้ตัวไหนดีๆมา ผมก็จะมาเอามาเล่นอะไรเงี้ยครับข้อเสียที่เจอนะ มีลำโพงเดียว แล้วก็ กล้องอ่ะ ถ่าย 4K ไม่ได้ ถ่ายได้แค่ Full HD ครับ ก็เลย อาจจะด้วยข้อจำกัดของ CPU หรือเปล่า ด้วยว่า ยังไง ว่าถ้าเราเลือกที่เมนูเนี่ยครับมันจะไม่มี 4K นะครับความละเอียดที่เลือกได้ก็จะเป็นแค่นะครับ เป็น Full HD ธรรมดา ก็อาจจะขัดใจบ้างถ้าท่านไหนที่จะต้องอยากไปถ่าย 4K นะครับ ก็เลย อาจจะไปได้ไม่สุดเท่าไหร่ แต่ถามว่า ในส่วนของวิดีโอเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นการเข้ารหัสแบบ 264 หรือว่า 265 มันเป็นประเภทของการเข้ารหัสเวลาถ่ายวิดีโอครับ ว่าถ้าเป็นแบบ ตัว standard ก็จะเป็น เห็นกันไหมครับ มันก็จะโฟกัสยากหน่อยนะครับ ตัว 264 ก็จะเป็นตัวแบบ standard ทั่วๆไปที่ใช้กับหลายๆรุ่น แต่ถ้าเราเลือกเป็น 265 นี่ก็จะประสิทธิภาพก็จะแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้ถ้าไม่ได้ทำงานในสายนี้ก็ไม่น่าจะจำเป็นต้องไปยุ่งอะไรกับมันมาก ส่วนมากคนปกติเขาก็จะแบบ เขาจะไม่ได้เล่นสายวิดีโอมาก เขาก็จะสนใจแค่ frame rate มี frame rate เท่าไหร่ 60 40 อะไรก็ 60 หรือว่า 30 อะไรก็ว่าไป ส่วนเมนูกล้องก็ ค่อนข้างโอเคครับ มี ทั่วๆไป มีในส่วนของ slow motion panorama อะไรเงี้ยพวกนี้ก็ปกติอยู่แล้ว ทั่วๆไป แต่ว่า สิ่งที่น่า สนใจก็คืออย่างที่บอกไปก็คือกล้องหน้าตัวนี้โอเค แต่ว่าแค่กล้องหลังถ่าย 4K ไม่ได้ ก็อาจจะขัดใจไป เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของ CPU มันเป็น Dimensity 810 ก็คือมันเป็นสถาปัตย์ 6 นาโน ก็จะเป็นแบบสเปคก็จะกลางๆหน่อย ก็จะไม่ได้โฟกัสในส่วนของพวกวิดีโอ ถ้าจะแบบอยากจะอัด 4K ก็อาจจะต้องไปเล่นในส่วนของพวกแบบ รุ่นที่มันเป็นพวกแบบ Dimensity 900 ขึ้นไป 920 อะไรเงี้ยสูงๆขึ้นไป แต่เหตุที่ผมเคยเล่นมาก็จะมีตัวที่เป็น Dimensity ตัว 800U นะ ที่ผมเคยเล่นกับตัว Realme 7 5G อ่ะ ตัวนั้นอ่ะ รองรับ 4K ได้ครับ ถ่าย 4K ได้ด้วย แต่ก็เราก็ไม่รู้ มูลเหตุเหมือนกันว่าเขาอาจจะใส่มาในบางรุ่นก็ได้ ถ้ารุ่นไหนเล็กๆก็รุ่น CPU รุ่นล่างๆกลางๆหน่อย บางตัวเขาก็อาจจะไม่ใส่ แต่สังเกตได้ เพราะตั้งแต่ถ้าเป็นตระกูล CPU Dimensity ก็มีตั้งแต่ 700 700 นี่ก็ ถ่าย 4K ไม่ได้ แล้วก็โดดมา 800U ถ่าย 4K ได้ แล้วก็โดดมาอีกทีก็เป็น 810 พวกนี้พวก 810 พวก 920 พวกนี้จะเป็น 6 นาโนแล้วเขาก็จะแบบประหยัดแบตขึ้น เพราะว่าข้อดีของ CPU พวก Dimensity อ่ะข้อดีที่เขาพูดถึงกันมากก็คือในส่วนนี้ก็คือประหยัดแบต ก็คือเขา สามารถใช้พลังงานน้อยมากกว่า ก็ไปเทียบกับพวกแบบ CPU พวก Snapdragon อะไรพวกนี้นะ เขาก็จะกินกว่ากันนิดนึง แต่ว่าเกมเนี่ย ก็อาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงกัน อาจจะแลกกันหมัดต่อหมัด อาจจะแบบดีบ้าง ดีบ้างเสียบ้างแลกกันไป แต่ว่าเรื่องยืนหนึ่งอ่ะ เรื่องประหยัดแบตอ่ะ โอเคอยู่แล้วตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นเฟซเล่นไลน์สบายมาก นี่ครับเนี่ยภาพสีสดมากเลย เดี๋ยวผมเปิดโหมด อันนี้ดีกว่า จะได้เห็นเป็นสีขาว แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ผมเจอนะแต่อาจจะไม่เรียกว่าข้อเสียก็ได้ก็คือจออ่ะ ยังเป็นแค่60นะ มันจอ frame rate ไม่ได้เป็น90เพราะว่า เห็นไหมครับก็จะ ลื่นๆเหมือนกันเนี่ยเหลือติดนิ้วมาก เพราะว่าในส่วนของพวก ยี่ห้อ vivo เอยหรือว่า oppo อะไรพวกนี้คือหายห่วงอยู่แล้วถึงเขาจะ60นะครับติดนิ้วมากเลย นะครับ YouTube ก็เข้าได้ปกตินะครับ เนี่ยผมใส่ซิม 5G อยู่นะครับเนี่ย 5G วิ่งอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับจะวิ่งเต็มๆอยู่เนี่ย ก็ลื่นๆ นี่ครับอันนี้คือข้อดีข้อเสียที่ผมลองเล่นมาแล้วเราได้เจอแล้วก็ เอามารีวิวตีแผ่ให้ฟังกันว่าเผื่อรุ่นไหน เป็นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่คนเขาแบบ มองหาอยู่ไม่แพงอะไรเงี้ยเพราะว่า vivo V23e 5G ครับเพราะเขาจะมีรุ่นพี่ของเขาที่เป็น23 V23 เฉยๆ 5G เหมือนกันเขาก็จะแบบหนากว่านี้แต่ว่าตัวเครื่องเขาก็จะเป็นแบบเป็นเฟรมโลหะเหมือนค่อนข้างเหมือน iPhone เลยเหมือนพวก Pro Max เลย เป็นทองๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแพงขึ้นไปเขาก็ผมจำไม่ผิดน่าจะใช้ CPU Dimensity ไม่900ก็920นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ก็จะใช้ CPU รุ่นที่สูงนี้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยก็เขาก็จะได้ ความพรีเมียมขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้ครับ แต่ตัวนี้ก็ถามว่าก็น่าใช้ในแบบของเขาก็คือ ชูจุดเด่นเรื่องความบาง ทีนี้ก็ เราก็ใช้ได้แบบ ข้ามวันได้เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปถ้าเราไม่ได้เล่นหนักนะเราก็ ใช้ได้ถ้าเล่นเกมหนักๆก็อาจจะต้องมีชาร์จเหมือนกันแต่ผมใช้ปกติอะ ชาร์จเต็มก็ อยู่ จนถึงมืดเนี่ยก็ยังไม่หมดนะ จากถ้าเกิดตอนเช้าชาร์จมาอย่างเงี้ยก็จาก 100% เนี่ย จนถึงมืดเนี่ยก็เหลือประมาณ 30-40 ยังโอเคอยู่ ถ้าข้ามวันก็น่าจะ20กว่าๆอะไรเงี้ย20 10 20กว่าๆก็ยังอยู่ได้อยู่ ถ้าไม่ค่อยได้เล่นเลยนะก็อยู่ถึงเลยสบายนะครับลื่นมาก เนี่ยถึงจอจะไม่ใช่แบบ Super AMOLED นะครับแต่เขาก็ค่อนข้างโอเคครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้า สนใจเครื่องรีวิวยังไงก็ สนใจก็ทักมาได้เหมือนเดิมครับเนี่ยยังใหม่ๆเลยประกันจนถึง มกราปีหน้าเลยครับผมวันนี้ไม่แน่ใจนะวันที่มันน่าจะเป็นวันที่20หรือสักอย่างนะ ตัวนี้ก็ เป็นซิมอยู่ด้านล่างนะครับบางค่อนข้างบางเลย นะเห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยอยู่เลยจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วโอเคนะครับเนี่ยมันสะท้อนสวยๆเลยครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้ามีความคิดเห็นว่าถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมได้รุ่นไหนมารีวิวให้ฟังอีกแล้วเดี๋ยวผมก็จะมามอยให้ฟังครับผม ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ